สวัสดีครับ เทส หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ ป้ายแดงเลย ทรงหล่อๆครับผม สวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีครับวัยรุ่น
บาย
ทุกท่านทุกคน
สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบอีกแล้ว
อีกแล้ว จะได้เชื่อใจ
จะได้เชื่อใจว่าไม่ได้มาแค่คันเดียว
อืม
มากันอยู่ตลอดมีให้จูนทุกวันรีแมป
บรรยากาศอู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็
ยังทำกันอยู่เลย
ทำนะทำงานกันคึกคืนเหมือนเหมือนกลางวันเลยครับ
ครับ มาไกลทั้งนั้นเลยนะ วันนี้มี ลำปางไกลสุด
วันนี้ลูกค้าลำปางมา
ลำปาง ลพบุรี นครปฐม
กลางคืนตาใสกลางคืนตาใส
อืม
ทำไมไม่ง่วงวะ ไม่ได้ดีดนะ <laughs> แต่ทำไมมันไม่ง่วงวะ
อ่ะ ฟังเสียงหน่อยเนาะ
อ่ะลองเสียงดู
ครับ ชอบกันจังแบบนี้ชอบกันจัง
อ๋อคนจังเลยวัยรุ่น
แรงแรง
เอ้
ไม่มีล้อ
ยไม่มีว่าวครับ
ไม่มีว่าวตัวขับดี
ไม่ขมังไม่ขมัง โอ้โห
อ่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
โอเค
ย โอ้ย รถไหลเบิ้ลได้ไหมครับ
รถไหลนะครับเบิ้ลได้นะครับ
เบิ้ลได้ครับโอ้ยโอ้ยหมาครับโอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ย หมา
โอ้ย
โอ้
อืม
เกือบไปแล้ว
อืม
โอ้โห
นี่ครับสองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้าใหม่ไม่ใหม่ดู เบาะยังหุ้มพลาสติกอยู่
ดูเหอะ
ครับผม
ความห้าวอ่ะไม่ปราณีใคร ออกรถมา โหลดไฟแม็กกว่าจะเสร็จห้าโมงเย็นห้าโมงเย็น remap ต่อเลยตอนกลางคืนอุบลบุ๊กจัดให้สนองความห้าวกันไป
จัดไปครับสนใจก็ติดต่อมาได้
สนใจติดต่อมาได้เดี๋ยวพวกผมจะสนองความห้าวให้ทุกท่าน
จัดไปครับผมสวัสดีครับ
ดีครับผม